ขยับมาใกล้ๆเลยครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับผมตะกร้อของเราครับ นี่ โอ้ยออกมาแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมสอนคนดีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวตะกร้อใหม่นะครับ เพราะว่าตะกร้อเก่าเราก็เป็นแบบนี้เนาะมันไม่ค่อยมีคุณภาพ เราสั่งกีตะกร้อใหม่นะครับจาก Shoppee นะครับประมาณ182 บาท เดี๋ยวเราจะไปรับแล้วมา เราจะมารีวิวตะกร้อแล้วก็พร้อมกับเล่นโชว์นะครับ วันนี้ฝากติดตามกันเลยครับตามมาครับ การนี่โอ้โหตอนนี้ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงรายนะครับโอ้โห ไม่อยาก เสียเงินเยอะก็ต้องใช้จักรยาน เล่นตะกร้อคือใจรักตะกร้อนะครับ เล่นแต่ไม่มีตะกร้อเล่นนะ ไม่มีใครสนับสนุนนะครับ เด็กเยาวชนสมัยนี้เนาะ ไม่ค่อยส่งเสริมกัน เราอยากได้เราก็ต้องซื้อมาเล่นเอง เฮ้ย บางครั้งก็เหนื่อย ตอนนี้นะครับนี่ครับ เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องดูกันนะครับ จะมาดูว่าข้างในจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราไปแกะที่นู่นดีกว่า ผมว่านะ เราไปแกะที่สนามตะกร้อดีกว่า ตื่นเต้นครับตอนนี้ ไปกัน เราจะมาแกะกล่องกันดูครับเราจะดูข้างในกัน เฮ้ย ตื่นเต้นครับผม ของอะไรที่เราซื้อมาเองเราจะตื่นเต้นครับ โอเคเข้ามา ขยับมาใกล้ๆเลยครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับผมตะกร้อของเราครับ นี่ โอ้ยออกมาแล้วครับ มาราธอนนะครับ ตะกร้อมาราธอนผลิต ภายใต้ระบบบริหารคุณภาพ สุดยอดครับผม อันนี้182 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะแกะดูข้างในมันครับ แกะกล่อง นี่นะครับ ใจรักเล่นเองก็ต้องซื้อมาเองนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนักกีฬานะ มีตะกร้อมือสองอะไรก็ เอามาให้พวกผมซ้อมได้นะครับ โอเค นี่ครับผม ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดครับ ลูกนี้ สุดยอดครับ อันนี้ตะกร้อมาราธอนนะเขาใช้กันเมื่อก่อนนะ มันจะแข็งหน่อยนะ มันไม่ใช่สีเหลืองแต่ ลูกนี้นี่ จะใช้ในการซ้อมเฉยๆนะครับ น้ำหนักดีครับลูกนี้ครับ นะครับนี่ก็คือลูกตะกร้อใหม่ของเรานะครับตะกร้อมาราธอนดูครับ การเดาะ โอ้โหเดาะซ้ายขวานะครับ นิ่งไหมครับ ขอถามนะครับ นิ่งไหมครับ
นิ่งครับนิ่งครับ แต่ผมว่า
ตะกร้อลูกนี้ดีไหมครับ
ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม
โอเคโอ้โหสุดยอดนะ โอ้โหดูแข็งแป๊กเลยเนี่ย ดูใกล้ๆนะ โอ้โหสุดยอด ตัวใหม่ครับผม ถ่ายมาหาทีละคนก็ได้ แล้วก็มาถามว่า สุดยอดครับผม ตัวแข็งมาก วันนี้น่าจะ 2-2 ครับ ตอนนี้เราก็จบไปแล้วนะครับ กับคลิปที่เรามารีวิวตะกร้อแล้วก็มาซ้อมตะกร้อนะครับ ตอนนี้ขึ้นห้องแล้วครับโอ้ยเหนื่อยมากเลยครับ ฝากทุกคนติดตามผมด้วยนะครับ สอนคนดีนะครับ ผมใน YouTube สอนคนดีครับ ฝากติดตามเดี๋ยวผมจะลงคลิปทุกๆสัปดาห์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบาย